คิงโลก้า มึงก็ไปกดไลค์ของมึงล่ะคิงเอ้ย ไปแชร์ให้หมู่มึงเบิ่งเด้อ
บักพี่ได้ฝน บักพี่รถมานั่งบ่
ฮะ
บักพี่นะ
พี่เด้อ
พี่ลูกกระป๋อง
เออ เออ เออ
รถคันสีขาวนะ แอร์เย็นเย็น โอ้ มึงจักแอร์เย็นนั่น รถแม่แอร์เย็นนะ รถไอ้ฝน
คนสวยหั่น
เออ
อีคิงไปไส
อีคิงหนีละ
ยิ้มนางงาม
<laughs> ลกไปได้หลายเติบแล้วนี่เดดาราเฮา เออ นางเอกเฮา นี่ 105 ฝนลงไปมื้ออื่นก็ดำแล้วครับ
ยายกล้าครับ พรุ่งนี้ก็ดำ
เออ พรุ่งนี้ก็ดำ ส่งกำลังแรงใจเนาะ
ครับผม ให้กำลังใจผมเลยเด้อ
เออ กดไลค์กดแชร์
คนดูก็ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ข่าวอ้วนบ่าวเดช สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งนะครับผม เพิ่นลกกานะครับ เตรียมลงนาแล้ว พายุฝนเข้ามาแล้วนี่ครับ มาเบิ่งคนดำนา เขาอยากเบิ่ง โอ้ แข็งแรงแท้วะนี่ แท้เฒ่า ป้าหญ้าคือหลายแท้
หญ้า
บ่ใส่ยาฆ่าหญ้า
บอกเขามาเอาไปให้ควายได้ดิ
ฮะ
บอกเขามาเอาไปให้ควาย
เนาะ
มีควาย
โอ้ มาเบิ่งเพิ่นลกกาครับ ข้าวหยังนี่ ข้าวเหนียวบ่
เอามาขายนะ
โอ้ มีแต่ยอดฝีมือ ปาโธ่ หากะลงได้นี่เนาะ ยังบ่ได้หลายปานใด
ไปผู้ไปอัดทั้งแม่เฒ่า
<laughs> ลกกาให้คนเกาหลีเบิ่งแน่
อัดทั้งแม่เฒ่าผู้
คนอเมริกาเบิ่งแน่ เออ อยู่ลาวนี่น้อยกว่านี่เขาลกฮะ อันนี้ยาวโพด แม่น เออ
อีคิงไปไส
อีคิงหนีละ
ยิ้มนางงาม ไปออกโทรทัศน์เด้อ บ่อยากดังก็เป็นนักข่าวหั่น
นี่ครับบรรยากาศโลกาแบบเดิมบ้านเฮา
ใส่หลับ
ฝังท่อบ่นะ เราปั้นแล้วบ่นะ ระวังเถอะกันได้ เอาเนาะเบิ่งโซเนาะอันนี้ โอ้เตะแบบนี้เนาะวิธีเตะ
น้อยก็มา
อยู่ลาวสั้นกว่านี้เนาะ กาค่ายว่างซาวมือนี่แหละคือ
เขาเตี้ยนะ
อยู่ลาวเขาเฮ็ดเป็นอันใด
เขาเตี้ยมันก็ เขาก็เฮ็ดมันเขาก็มาเฮ็ดมันน้อยๆเอานะ
นี่ครับ
ยังสั่นอยู่นะ โดนงาม
แล้วก็มัด
ไปไม่ไปเอาตอกให้แม่มุมให้ละ ตอกก็สั่นได้ตอกคนละ
จักสิเฮ็ดเพียงขนา นี่ครับ โอ้ได้หลายมัดแล้วนี่นะ นี่จะยอดฝีมือ
โอ้ยกายังบ่ทันได้ละ
อืม
กายังบ่ได้โหลย
เออว่าจะมาขนให้ก็ดี ยัก อือหือ <laughs> โอ้ยหมดแดง โอ้ยขี้ตมเชื้อแสะขนาดเลย ผู้นางเอกค่อยมีไรผู้ อยู่แก่พุ้นนางเอก เออ นางเอกค่อยก็มีผู้อ้าวมันคือเศร้าแล้วบัดเนี่ย ห้าก็ได้เศร้ามัด เนาะอีกจักหน่อยก่อนเนาะ เอามาชมบรรยากาศนะครับผมท้องไร่ท้องนาต่อครับผมท่านผู้ชมครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมเด้อท่านผู้ชมเด้อส่งกำลังแรงใจนะครับผม ปีนี้ลงนานะครับผมเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน บ่ได้เฮ็ดนาก็บ่ได้กินข้าวแล้วเนาะ มาเบิ่งเพิ่นขุดปานข้างหน้าทั้งปีเนาะ ปีนี้ก็ฝนดีนะครับมาตั้งหัวปีแน่ปีนี้นะ ก็โอเคอยู่ครับน้ำในก็เต็ม ท้องไร่ท้องนาครับ นี่ครับน้ำเต็มท่วมเลยปีนี้นะปลาก็สิหลายแน่ ขอย่างเดียวอย่าให้หยุดก้อนนะครับคือปีก้อนนี่ ตกดีแต่มันหยุดนะครับ ฝนก็เลยน้อยป่าก็น้อยไปนำได้ สูบสะกับบ่มีป่าเลย ปีก้อนนะฮะ ไปเบิ่งว่าวจ้อยขุดคะนาผู้ น้ำดีทางพี่นะ แถวอำเภอป่าปากจังหวัดนครพนมครับผม โอ้น้ำเต็มฝนตก3 มื้อติดเลยนะครับท่านผู้ชม พายุเข้า นี่ครับนาเป็นขั้นบันไดอันนั้นสูงกว่าสูงขึ้นไปเรื่อยๆเป้งน้ำมาแต่ฝนไหลลงมานี่นะครับผม โอ้มาเบิ่งพระเอกเพื่อน ขุด <laughs> บ่าวจ้อยนะครับผม เอาเบิ่งเขาโลกา โอ้ใส่ท่อใหญ่เลยเนาะ เอ๊ะ
เดี๋ยวน้ำใส่ให้นี่ครับ
เอาน้ำใส่ให้นี้ อันนี้สูงกว่าบ่ให้นี่ให้นี้สูงกว่าครับ เพื่อที่ใส่ท่อแล้วก็เป้งน้ำลงมาให้นี้นะครับ ไว้ปั่น
โอ้ยแต่ก้อนนี่น้ำมันมาบ่ถึง ให้นี่ครับ
เอ๊ะไปได้ไรพระเอก
ให้นี่แต่ก้อนน้ำมาบ่ถึงครับ
น้ำมาบ่ถึง
ไม่ต้องมาพุดแป๊บใส่
รถแบบใส่นี่ครับ
พุดดำหน้าก็จะได้น้ำดำ แม่นครับ
น้ำให้นี้มันหลายเนาะเป้งงอก
แม่นครับ
ในการ
แต่ให้บุญถือมีอยู่ครับทอแป๊บ แต่ว่า
นี่ดีมันขุดใส่
มันให้นี่มันสูงกว่าเด็ดครับ ไม่ต้องพุดทอใส่
ขุดลงอีกนี่
พุดลงนี่ครับยังบ่แล้วครับนี่
เลยพ่อพระเอกก็มีนะมา ปั้นเลยบ่มันนี่
ปั้นเลยปั้นให้แล้วเบิด
มือดำอย่างเดียว
อื่นดำเบิดมือเพราะว่าหน้าอันนี้บ่แกน ไปบักทิพมือกับบ่แกน
แม่แนะทำหน้าเละเนาะหน้าขี้ตม
หน้าดินขี้มอนหน้าดินขี้ตม บ่แม่นหน้าดินทราย
คล้ายๆนาโพน
นั่นแหละนั่นแหละ
คันดึกน้ำแล้วเป็น
หน้าละเป็นน้ำเลย
นี่ครับชมบรรยากาศเพิ่น ขับรถไถปั้นนาเพิ่นบอกนาเพิ่น10 มือกับบน บ่แข็ง ปั้นไปรถมันบ่แม่นนาทรายเนาะ
ว่ามันดินทราย
นาทรายเนี่ยมันสิสมัด
แกน
แข็ง สมัดอันนี้มันเอเล่อยู่ตลอด
ก้อนปานหยัง
นี่ครับ นี่ครับ แม่นย่างในร่มได้นี่เพิ่นนี่
ย่างไปกับผู้ฟัง
นางามเด้อนี่นะ คือสิอยู่ปุ๋ยคักเนาะ อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับเด้อ
ว่าก็ไปดำของเด็ก
ชมบรรยากาศต่อเนาะ เดี๋ยวจังน้อยเขาจังขึ้นไปเบิ้งเพื่อนโลกาได้หลายเท่าไหร่เราจังไปเบิ้งเนาะมาดูน้องขิง โลกา น้องขิงบ้านบนทันกลาง อ้าวเป็นอะไรโลกเป็นอยู่บ่ เออ
ลง YouTube ได้
เอาโลกขึ้นอยู่บ่
ตาเจ้าคือได้ฮัก100 ล้านวิวบ่จักละฮะ สงสารน้องขิงอัน
โอ้มันเป็นเฮ้ย ให้มัดละ10โลที่ขิงนะ <laughs> โอ้ไปทวงกันนะพูดแล้ว <laughs> แม่แก้วให้มัดละ10เอาขิงเนาะ
ลูกก้อยเขาจ้างมัดละ3ยังละมาได้10มัด
โอ้ยผมคือบึกซึกเนาะ
บ่เฮ็ดผมสิ
มันลกบ่ได้คาดเด้อ
เอาตอกนี่ทิ้งมัดผมจุกเขา เอาให้หัวเจ้านาคักแหละ
อยู่ปอได้แล้วมาลกกาเนี่ยป.3 เออ วันนี้แหละพลังเห็นเขาจะไปเป็นลูกนำ
สามจ้า
บ่คืออีฝรั่งกูดอก
เราคือเชยหอมค่ะ
น้องบิวฮะ สวยเหมือนแม่นะคะแม่นะสวยแห้ง สวยสวยคัก คนนะ
มาดูน้องขิงโลก้า มึงก็ไปกดไลค์ของมึงล่ะขิงเอ้ย ไปเซ่ให้มึงเบิ่งเด้อ
บักพี่ได้คน มันขี่รถมานั่งบัก
ฮะ
พี่นะ
นี่เด้อ
พี่ลูกตะกอง
เออเออเออ
ขี่รถคันสีขาวนะแอร์เย็นเย็นมัน โอ้หุ่นจักแอร์เย็นนั่นวะ รถแม่ ได้เย็นนะรถไอ้คนคนวะ แอร์เย็นพอได้วะเฮ้ย ไม่น้อยก็ได้โอ้ มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นรถไอ้ผม รถคันสีขาว มันหุ่นจักเบิด แอร์เย็นพอได้มัน
ฝนตกเลย
ห้องหนึ่งก็ดีว่าเด็กเรียนเก่งนะอยู่ห้องหนึ่งเด็กเรียน
โอ้เลยหลาน มาดูเด็กป.3 โลก้า โอ้ยเตะมาใส่กูเลยเนาะ <laughs> มึงก็เตะไปใส่ผู้ไรแม่ฝนพ ดังแบบนี้แหละคิงเลย
เห็นว่าดำหน้ายายป่าลุงชายนั่งนอนเต้นมา
เออ
ลงติ๊กต็อก
เออ
เจ้าบ่ต้องยากลงไปให้นั่นเลย
จักแล้วจักสิมาไหนผู้ใดไหน
อืม
มันมาไหนก็มาไหน ยังมันลุกขึ้นเลยดอก
เย็นเมื่อยบ่
ที่นอนเด็ดอยู่หาค่อยให้ยันมาค่อยให้ไปบืนมา
มาเฮ็ดแล้วมันก็ยืด
ก็อยากหลับอยู่ ไปกินยาพาราเม็ดหนึ่ง
โอ้ลกแข้งบ่ ลกแข่งกัน
มันก็บ่ยกสูง
จะเป็นชาวนา
โอ้ได้การ
ดำนามันดำปิ
เรียนสูงๆแล้วมันโลกานี่ ก็เป็นชาวนาบอกครูแหละ เรียนนี่จะเป็นหยัง อยากมาโลกาข้าล่ะ
เรียนเป็นชาวนา
เออ
ลกกาเฮาแบบบ่คือลกกามังแง่ได้เนาะมังแง่บัดค่อยๆไป หมดดอนนี่ไง
จะลกเป็นเผย
เอายายแก้วไปต้ม มันมา
ก็ไปเป็นรายการคนกาครับผม คนกาลงไปหน้าแล้วบาทนี่ฮะ ลกไปได้หลายเติบแล้วนี่เดดาราเฮา เออ นางเอกเฮา อ้าวคนกาบาทนี่ เขียงมาเร็วเฮ็ดคนครับเป็นตัวอย่างให้เขาเบิ่งซะก่อน แล้วยังไปดอก
ฮะ รถมันเอาลงบ่ได้มันเป็นที่ตม มันสิได้หยูนะ มันสิได้หยู
ต้องเฮ็ดพลาดให้เราเบิ่ง เอาคนใช่ เข้ายังครับนี่ครับ
จัก
เอ้าจ้า เข้าเจ้าเนาะ
ข้าวมะลิครับ
เออเข้ามะลิ105 คนลงไปมื้ออื่นก็ดำแล้วครับ
กล้าครับพรุ่งนี้ก็ดำ
เออพรุ่งนี้ก็ดำส่งกำลังแรงใจเนาะ
ครับผมให้กำลังใจผมเลยเด้อ
เออกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ครับผม บ่าวหยังซื้อหยังนี่ฮะ
บ่าวเก่งครับ
บ่าวเก่งเนาะ บ่าวเก่งคนหล่อ อ้าวลงไปโยนลงไปครับผม มากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ